สื่อแฉยับ CEO ค่ายดังใช้เงินพระเอกหนุ่มซื้ออพาร์ตเมนต์หรู หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ล่าสุดสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อีซึงกิได้ให้ควอนจินยอง หรือ CEO ของ Hook Entertainment ยืมเงินเป็นจำนวนเงิน สี่จุดเจ็ด พันล้านวอนโดยไม่มีดอกเบี้ย นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานว่าในช่วงเวลานั้น ควอนจินยองก็ได้ซื้อที่อยู่อาศัยมูลค่า สามจุดสี่ พันล้านวอน ในอพาร์ตเมนต์หรูชื่อดัง และจ่ายเป็นเงินสด ช่วงเวลาของการซื้อทำให้เกิดการเก็งกำไรว่าควอนจินยองอาจใช้เงินกู้ระยะสั้นของอีซึงกิเพื่อซื้ออพาร์ตเมนต์สำหรับตัวเธอเอง อพาร์ตเมนต์ดังกล่าวมีมูลค่ามากกว่า เจ็ดพัน ล้านวอน และล่าสุด Hook Entertainment ตอบกลับรายงานโดยระบุเพียงว่าฮันนัมเดอะฮิลที่อยู่อาศัยเป็นธุรกิจส่วนตัวของควอนจินยอง และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Hook Entertainment ในขณะเดียวกัน CEO ควอนจินยองแสดงความเห็นว่าการซื้ออพาร์ตเมนต์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอีซึงกิ และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็มีการเผยแพร่ว่าอีซึงกิได้ส่งหนังสือรับรองเนื้อหาไปยัง Hook Entertainment เพื่อขอให้เขาเปิดเผยการชำระเงินอย่างโปร่งใส จากนั้น Dispatch ก็ได้เผยแพร่รายงานที่กล่าวหาว่าอีซึงกิไม่เคยรับรายได้จากเพลงดิจิทัลใดๆจากต้นสังกัด โดยตัวแทนทางกฎหมายของอีซึงกิกล่าวเสริมว่าดาราคนนั้นถูกดูถูกและคุกคามเมื่อเขาขอแยกส่วนกำไร อย่างไรก็ตาม Hook Entertainment ปฏิเสธข้อกล่าวหาของ Dispatch โดยอ้างว่าพวกเขาได้ตรวจสอบรายละเอียดทางการเงินที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับอีซึงกิแล้ว และจ่ายทุกอย่างที่เป็นหนี้ให้เขาเมื่อต่ออายุสัญญาพิเศษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในขณะเดียวกัน Hook Entertainment เพิ่งถูกตรวจค้นและบุกจับกุมโดยกองบัญชาการการสืบสวนอาชญากรรมร้ายแรงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เนื่องจากสงสัยว่าผู้บริหารบางคนยักยอกเงิน